สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็มายังอยู่กับเจ้า ls125 นะครับท่านผู้ชม ก็จะพาท่านผู้ชมมาประกอบซีลปั้มน้ำนะครับ ก็รื้อออกแล้วก็จะมาประกอบนะครับ นี่อะไหล่ใหม่ ทั้งแกนทั้งซีลทั้งลูกปืนนะครับ ครบชุดนะครับ เปลี่ยนใหม่ครบยกชุดเลยนะครับ นี่ของเก่าเขานะครับ ก็แกนก็มันเป็นตามดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ไปเลย ราคาก็ไม่กี่ร้อยนะครับ ซีลก็ผมได้ดูแล้วนะครับ จากที่เขาได้ประกอบมานะครับท่านผู้ชมดูนะ ตรงนี้ฝั่งนี้คือต่อเข้าไม่สุดนะครับ เขาทากาวซิลิโคนสีดำนะครับ ดูรอยที่เข้านะครับ เข้าแค่นี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เข้าจำนะครับ นี่ฝั่งนี้เข้าสุดนะ ฝั่งนี้เข้าไม่สุดก็นะครับ ก็คือเข้าเอียงนะครับ ก็คือเวลามันหน้าสัมผัสมันก็จะเอียงเงี้ยเนี่ยนะครับ มันก็เลยรั่วได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดให้ใหม่หมดเลยนะครับ สุดท้ายก็ได้ใหม่หมดเลยนะครับ ก็ ตอนรื้อผมก็ถ่ายคลิปไว้อยู่นะครับ แต่ว่าคลิปมันบอกว่า อะไรไม่สามารถอ่านไฟล์นี้ได้นะครับ ผมก็เลยงงเลยอะไรวะ พอถ่ายเสร็จก็เปิดดูอยู่ ก็อ่านได้ปกตินะครับ ก็ดูได้ปกติเนี่ยแต่พอ มาดูอีกครั้งนะครับ มาดูอีกครั้งที่สองมันบอกว่าไม่สามารถอ่านได้ ก็เลย มันเป็นที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ถ้ามัน กู้ขึ้นมาได้ก็จะลงไอคลิปตอนถอดให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวตั้งมุมกล้องให้มันแบบ ชัดเจนก่อน ผมจะใส่ซีลตัวเล็กก่อนนะครับ ซีลกันน้ำมันนะครับ ใส่ซีลกันน้ำมันก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ลูกปืนนะครับ ซีลกันน้ำมันก็คือตัวนี้นะครับ 12 21 4นะครับ 12 21 4เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกับของเก่าเขานะ ของเก่าเขา คือเขา เปลี่ยนซีลปั้มน้ำมาแล้วแหละ แต่ว่าซีลกันน้ำมันอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ ซีลปั้มน้ำเปลี่ยนมาก็ใส่ไม่ตรง ซีลกันน้ำมันก็ไม่ได้เปลี่ยนทีนี้มัน ดูนะ เนี่ยของใหม่กับของเก่า ให้ดูรูในนะครับ โอ้โหคนละไซส์เลยนะครับ ตัวนี้นี่น่าจะ58นะครับ ตัวนี้น่าจะ49นะครับ อะไรวะ58 49เวลาใส่นะครับ ซีลกันน้ำมันให้เอา ฝั่งที่มีแหวนรัด เข้าหาตัวให้มันเข้ามาให้มาฝั่งนี้นะครับ นี่หันหน้าอย่างนี้นะครับ คือกันน้ำมันเครื่องออกไปข้างนอกนะครับ กันน้ำมันก็คือกันน้ำมันเครื่องออกไปหา ซีลปั้มน้ำครับ เดี๋ยวใส่แล้วครับ เครื่องมือ อุปกรณ์การใส่ นี่นะครับ ลูกบล็อกเบอร์ 14 นะครับ ตัวยาว ใส่กาวก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ผมจะใส่บางๆนะครับ สำหรับผมแล้วจะกันไว้ก่อนนะครับ ใส่บางๆนะครับ นี่นะครับ เราก็ทาบางๆไว้นะ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ มันเล็กนะ มันก็จะใส่แบบยากๆหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง ไหนล่ะ ลูกบล็อกผมเอาไปวางไว้ที่ไหน เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอามันออกมาก่อน เดี๋ยวมันจะหล่นลง เดี๋ยวให้ดูรอยก่อน อ๋อ เราไปเอาจากนู่นมานี่น่าจะง่ายกว่านะครับ ขอทำ slope ไว้ฝั่งนี้นะครับ คือมันไม่ได้ทำบ่อยนะครับ จะใส่ฝั่งนั้นเลยได้ไหม ได้ครับ ก็ใส่ได้เหมือนกัน โอ้ย หลอกท่านผู้ชมหรอก มันก็ไม่ได้ slope เท่าไหร่หรอก เออ ใส่ฝั่งนี้ง่ายกว่าจริงๆเว้ย เนี่ย ได้แล้ว อ่ะ โอเค เดี๋ยวให้ผมมาดูฝั่งนี้ก่อน เสมอไหม เสมอไหม เสมอหรือไม่ เสมอหรือรอง หรือเป็นต่อ อ่ะ โอเค นะครับ เรียบร้อยสำหรับการใส่ซีลตัวในนะครับ ใส่ซีลตัวในเสร็จ ใส่ตัวไหนต่อ ใส่ซีลปั๊มน้ำครับ ซีลปั๊มน้ำ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นนะครับ ซีลปั๊มน้ำมันต้องไปใส่ฝั่งนู้นเนี่ยแล้วแหละนะครับ แกะให้ดูก่อน นี่ซีลปั๊มน้ำเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ LS KR NSR ใส่ด้วยกันได้นะครับ แต่ Sonic CBR แล้วก็คลิก เขาจะเป็นรุ่นของเขาอีกนะครับ ตัวนี้เท่ากันหมดนะครับ แต่วงตัวเนี้ย ของตระกูลสี่จังหวะจะเป็น 30 มิลนะครับ ตัวนี้จะเป็น 28 นะครับ ตรงนี้ก็ใส่กาวนิดนึงครับ ตรงที่เป็นสีน้ำเงินนี่นะ เขาก็ให้กาวมาแล้วแหละ แต่ว่าผมจะใส่เพื่อความชัวร์ แล้วก็มันจะลื่นด้วยนะครับ กาวนี่ใส่ใหม่ๆที่ยังไม่แห้งนี่มันจะลื่นนะครับ ใส่นิดเดียวครับ เนี่ยแค่นี้นะครับ นี่ครับ ใส่นิดเดียวนะครับ ใส่เพื่อความลื่นด้วย แล้วก็จะมั่นใจกว่าด้วย นี่ไม่ต้องเยอะครับ ทีนี้ก็มีเครื่องมืออีกแล้วครับ เครื่องมืออีกแล้วครับ ในการประกอบที่จะให้มันง่ายนะครับ เครื่องมือในการใส่นะ เดี๋ยวผมเอาไว้ไหนล่ะ โอ้ นี่ครับ เครื่องมือผม บล็อกเบอร์ 20 ลูกบล็อกเบอร์ 27นะครับ เบอร์ 27มันจะเข้าตรงนี้ได้พอดี นี่ครับ ดูนะ ใส่ได้หมดนะครับ ใส่ทั้งของตระกูลสี่จังหวะก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 27นะครับ เนี่ย มันจะได้เข้าได้เสมอนะครับ ถ้าเราเอาไขควงหรืออะไรไปเคาะนี่ไม่ได้นะครับ มันเข้าไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้ นี่ถึงจะเห็นไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวซูมให้ดู เดี๋ยวซูมให้ดู เพื่อจะได้ดูใกล้ๆหน่อย นี่แหละ เราก็สวมมันเข้าไปเลยครับ นี่นะ สวมเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็เคาะนะครับ เคาะนะ เคาะแล้วก็ดูด้วยนะ ทำไมไม่เข้าล่ะท่านผู้ชม ทำไมมันแน่นจัง ทำไม ก็ล้างออกอย่างดีแล้วนี่ ทำไมไม่อยากจะเข้าอีกล่ะ โอ้โห ขนาดนี้แล้วไม่เข้าไม่น่าใช่แล้วนะครับ เนี่ยหล่นลงใส่น้ำมันแล้วทีนี้ แต่ไม่เป็นไร เราล้างออกได้ แต่ว่าทำไมมันไม่เข้านี่แหละ มันใช่หรือเปล่า เขาหยิบให้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวขอวัดดูก่อนนะครับ ขอวัดดูก่อนนะครับ มัน28หรือเปล่า ทำไมมันแน่นจังอะ ไหนนะนัวเนียคาลิปเปอร์ผม นัวเนียคาลิปเปอร์ เออ ใช่ เขาเอา30ให้ มันก็ไม่เข้าสิครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวหาตัวใหม่ก่อนครับ